สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดแชร์ย้อนหลังด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้เสียงดังมากนะครับเพราะว่าอยู่ที่สนามบินครับแต่ว่าแบ่งปันอาหารสมองนะครับประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับก็คิดว่าน่าจะหอมปากหอมคอสำหรับหลายๆคนนะครับโอเควันนี้อาจจะไม่ได้พูดดังมากแต่ว่ายังไงลองตั้งใจฟังอยู่นะแต่ก็คิดว่าเสียงก็อาจจะดังมากพอนะโอป้าใช้ vivo นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับวันนี้เราแบ่งปันอาหารสมองในเรื่องของการมีสติครับ หลายคนนะครับรู้สึกว่า ร้อนรนใจนะเวลาที่หาเงินได้น้อยหาเงินได้ช้า นะสิ่งหนึ่งที่มันกำลังทดสอบเราในตอนนี้นะครับก็คือว่าเรายังคงยืนหยัดทำในสิ่งที่เราควรทำและต้องทำอยู่หรือเปล่านะครับ วันนี้ให้ไอเดียสั้นๆครับยังคงมีสติและใจเย็นอยู่เสมอ นะและทำในสิ่งที่คุณควรทำให้ดีที่สุดนะครับคุณก็จะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคปัญหานี้ได้บางครั้งเนี่ยคุณไม่ได้เงินก้อนเล็กเพื่อที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะครับวันนี้การให้ความหมายและการมีสติสำคัญมากในการฝ่าฟันปัญหาทุกอย่างครับโดยเฉพาะเรื่องของเงินเวลาที่คุณเนี่ย หาเงินได้น้อยมากหาเงินไม่ได้หรือว่าแบบขายของไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งใจร้อนไปหลายคนหงุดหงิดใจร้อนนะครับแล้วก็ไปลงกับคนที่บ้านนะครับหรือว่าหลายคนเนี่ยก็มีความแบบรำคาญตัวเองรำคาญใจนะคือมันหาเงินไม่ได้ไง ให้ใจเย็นและมีสตินะครับอะไรที่มันควรทำควรทำและฝึกคาดการผลลัพธ์ในเชิงบวกนะครับการคาดการผลลัพธ์ในเชิงบวกนะครับก็คือคิดอยู่เสมอครับว่าต่อให้วันนี้ สถานการณ์จริงเนี่ยคุณอาจจะยังหาเงินไม่ได้หรือหาเงินได้น้อยนะครับแต่คุณคาดการณ์ไว้ว่าแน่นอนครับจะมีดีลใหญ่เกิดขึ้นกับฉันแน่นอนให้คุณพูดเลยครับว่าจะมีดีลใหญ่เกิดขึ้นกับฉันแน่นอนจะมีลูกค้าโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉันแน่นอนเห็นไหมครับเวลาที่เรามีนิ่งหรือว่าตีความหมายใหม่อารมณ์ความรู้สึกก็จะเปลี่ยน แน่นอนว่าณปัจจุบันคุณยังไม่ได้เงินแต่คนสำเร็จเขาคิดเป็นแบบนี้ครับเขามองไปยังสถานการณ์ล่วงหน้าว่ามันเกิดอะไรสวัสดีครับทุกคนคนสำเร็จเนี่ยเขามองไปยังสถานการณ์ล่วงหน้าครับว่ามันจะเกิดอะไรและพวกเขาสวมกันเป็นอยู่เสมอว่าพวกเขาต้องการอะไรนั่นก็คือผลลัพธ์ที่เขาต้องการครับเพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าวันนี้คุณนะครับมีกระแสเงินเนี่ยเข้ามาน้อย โอ้โหแสดงว่าจักรวาลจะส่งเงินก้อนใหญ่ให้กับฉันแน่นอนจักรวาลจะส่งเงินจำนวนมหาศาลให้กับฉันแน่นอนจะมีดีลใหญ่จากลูกค้าของฉันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีนิ่งหรือว่าให้ความหมายใหม่นะย้ายโฟกัสไปสักนิดหนึ่งนะย้ายอารมณ์สักนิดหน่อยนะครับแล้วแน่นอนครับว่าการดึงดูดเงินต้องใช้สภาวะอารมณ์ที่สวยงามและอารมณ์ที่ดีหากคุณอยากจะดึงดูดเงิน ดึงดูดโอกาสทางการเงินหรือว่าเรื่องดีๆในชีวิตนะครับให้คุณเริ่มต้นจากสภาวะที่ดีสภาวะที่อยู่ในสเกลอารมณ์สูงนะครับคือการสำนึกรู้คุณการขอบคุณการปิติยินดีนะครับรวมไปถึงการรักตัวเองด้วยแต่สภาวะที่ดึงดูดเงินไม่ได้เลยคือความกังวลความเครียดความเศร้าการเปรียบเทียบนะครับหรือว่าความโกรธความเกลียดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรืออาจจะเป็นการสงสัยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสงสัยขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ศิริพรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่าเงินจะเข้ามาหาคุณไหมคุณต้องปรับสภาวะอารมณ์ก่อนเพราะฉะนั้นในวันนี้ตอนเช้าโอป้าพูดถึงเรื่องของการให้ความหมายกับสถานการณ์ที่คุณเจอสถานการณ์ที่เจอถ้าวันนี้คุณยังหาเงินไม่ได้ไม่ได้แปลว่าตอนบ่ายหรือว่าตอนเย็นหรือว่าวันพรุ่งนี้คุณจะหาเงินไม่ได้บางครั้งมันอาจจะสอนคุณให้คุณรู้ว่าคุณต้องฝึกทักษะการขายเพิ่มคุณต้องอ่าคุณต้องฝึกสภาวะอารมณ์ที่ดีเพิ่มจริงไหม คุณเชื่อไหมครับว่าปกติคนส่วนใหญ่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะหงุดหงิดเวลาที่หาเงินไม่ได้แต่วันนี้คุณจะคงสภาวะตัวเองอย่างไรซึ่งเป็นสิ่งที่ฟังดูง่ายนะครับแต่ว่ามันฟังยากมากๆสำหรับหลายคนการคงสภาวะคือคุณยังคงอยู่ในอารมณ์ที่สมดุลอยู่นะคุณยังคงอยู่ในอารมณ์ที่สมดุลอยู่แม้ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามไม่ได้แค่เรื่องเงินนะครับอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะหรือว่าเรื่องสิ่งที่มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจหลายคนเนี่ยพอเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจเราก็ตอบสนองว่ามันไม่ได้ดั่งใจเช่นพูดนะหรือว่าบ่นกรนด่านั่นแหละครับทำให้สเกลอารมณ์ของคุณมันต่ำเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับสวัสดีครับทุกคนถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามขึ้นในชีวิตนะครับข้อหนึ่งมีสติครับอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปตอนท้ายให้เดี๋ยวป้าต้องเตรียมขึ้นเครื่องละข้อหนึ่งให้มีสติก่อนนะครับข้อสองให้คิดช้าลงนิดหน่อยข้อสามเริ่มที่จะให้ความหมายในเชิงบวกในทางที่ดีขึ้น และแน่นอนครับข้อสี่เมื่อคุณให้ความหมายในเชิงบวกคุณจะเริ่มย้ายโฟกัสและมีอารมณ์ที่ดีขึ้นไม่ใช่อารมณ์ร้ายๆนะครับสำคัญคือถ้าคุณเนี่ยยังคงสภาวะอารมณ์ที่สมดุลอารมณ์ที่ดีได้ นะคุณสามารถควบคุมตัวเองได้แบบนี้แน่นอนครับคุณผ่านบททดสอบจักรวาลนะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับโอป้าจะมีการสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Gift นะครับที่ช่อง YouTube Motivation Podcast ก็รอฟังกันได้เลยชีวิตของเรามันเหมือนของขวัญครับถ้าเกิดว่าคุณเจอสถานการณ์อะไรจงตีความหมายตีบวกว่ามันคือของขวัญสำหรับฉันสวัสดีครับทุกคนขอบคุณค่ะพี่หลวงอ่าอ่านมาละอ่าพระละกรนะครับคิดช้าลงให้ความหมายเชิงบวกได้เลยครับและข้อที่สี่ครับมันก็จะทำให้คุณมีอารมณ์ที่ดีย้ายโฟกัสที่ดีและแน่นอนครับไม่มีใครสามารถดึงดูดเงินได้เลยในภาวะ suffering state suffering state คือสภาวะที่เราแบบรู้สึกแย่รู้สึกกังวลรู้สึกเครียดนะเดี๋ยววันหลังโอป้าจะมาพูดเรื่องของสเกลอารมณ์ของอับราฮัมฮิกมีใครอยากรู้ไหมครับมันมีทั้งหมดยี่สิบสองสเกลอารมณ์แต่ว่าเอาอารมณ์สำคัญก็แล้วกันแต่หนึ่งในนั้นครับคือถ้าเกิดว่าคุณสภาพอารมณ์แย่ คุณไม่สามารถสร้าง vibration ไปดึงดูดเงิน ดึงดูดผู้คนโอกาสดีๆได้เลย แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ครับ คุณใช้สภาวะที่ดี เขาเรียกว่า beautiful state สภาวะที่งดงามและสวยงาม คุณสามารถที่จะดึงดูดเงินได้อยู่เสมอ ดึงดูดผู้คนดีๆ คุณสามารถคาดการณ์ในสิ่งดี ตัดสินใจในสิ่งดี ถ้าคุณสร้างสภาวะที่ดี พฤติกรรมความเชื่อความรู้สึกจะอยู่ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่เวลาที่คุณสภาวะไม่ดี เช่นเซ็งเป็ด เบื่อ โกรธ เกลียด สงสัย เปรียบเทียบ คุณเคยเป็นไหมครับ ที่การตัดสินใจมันเพี้ยน คุณมีลักษณะที่ถอยหลังตลอด หลีกเลี่ยงนะครับ หรือว่าเบี่ยงเบนอยู่ตลอด คุณเคยเป็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเซ็งเป็ดนะ เราไม่อยากจะทำอะไร เวลาที่เราเบื่อ เวลาที่เราแบบเศร้า สงสัย หวาดกลัวเนี่ย เราไม่อยากจะทำอะไรจริงไหม แต่ไม่ต้องตกใจครับกลไกนี้เป็นกลไกธรรมชาติ พิมพ์พร้อมกันนะครับ มันเป็นกลไกธรรมชาติ ที่สมองปกป้องเราเอาไว้ให้ปลอดภัยครับ สมองเนี่ยมันกลัวเราจะเสียใจครับ สมองมันกลัวเราเนี่ยจะเศร้า สมองมันกลัวเราจะเสียพลังงานเยอะนะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องถอยห่างจากสิ่งที่จะต้องใช้พลังงานหรือจะต้องเสียใจครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเป็นคนใหม่ที่สำเร็จขึ้นสุขขึ้นมีเงินมากขึ้นทำตามขั้นตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสี่ขั้นตอนนี้ให้ไปลงมือทำมันก่อน แล้วเดี๋ยววันหลังจะแบ่งปันเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยประมาณช่วงอาจจะเย็นๆนะหรืออาจจะประมาณเที่ยงก็ได้ครับ เดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโอป้าเดินทางไปกรุงเทพนิดหนึ่งขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ มันเป็นกลไกธรรมชาติ สมองเราเนี่ยหนีในสิ่งที่เราจะเจ็บปวด สมองเราหนีในสิ่งที่ต้องใช้พลังงาน สมองเรามันหนีในสิ่งที่เราไม่ชอบครับ เพราะฉะนั้นมันแค่หนีและมันแค่ปกป้องเรา อย่าไปโทษสมอง อย่าโทษตัวเอง อย่ารู้สึกแย่ใดๆ ให้มีสติ ให้คำสุดท้ายเลย ให้ยังคงมีสติไว้ครับ ถ้าคุณสมดุลอารมณ์ได้ มุมมองและทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอารมณ์ร้อน game changer แน่นอนครับ มันถึงเกมเพี้ยนนะครับ เดี๋ยวป้าต้องเตรียมไปขึ้นเครื่องและกระเป๋าดิฉันอยู่ไหน <laughs> ใช่ครับ ก็เรียวๆครับ ตอนนี้อากาศดีๆครับ ที่อุดรฝนตกแล้วมันมีไอน้ำ ไม่รู้จะทำยังไงให้มันเห็นไอน้ำ แต่มันมีไอน้ำนะครับ เออ อากาศดีครับ ช่วงนี้อุดรก็ใกล้จะหนาวละนะครับ มันมันหนาวเร็วนะครับ อุดรไม่ได้มีเมืองที่ติดภูเขามาก แต่ว่าก็อากาศเย็นเนื่องจากมันแบบเป็นแอ่งนะครับ โอเคนะ เดี๋ยววันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันหลังมาพบกันนะครับ เดี๋ยวโอป้าต้องเตรียมตัวขึ้นเครื่องละ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ถ้าไม่ช่วงบ่ายๆก็ช่วงเย็นไปเลยนะครับ ยังไงใครอยากดูย้อนหลังตรงไหนก็ย้อนหลังได้ที่เพจโอปป้าอีสานนะครับ หรือว่า YouTube โอปป้าอีสานนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ ขึ้นเครื่องก่อนครับ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่หลวงนะคะ โอเค ขอบคุณพี่สิริพร พี่เมย์ด้วยนะครับ แล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ฟังอยู่ตรงนี้หรือว่าฟังย้อนหลังนะครับ ขอบคุณสำหรับดาวด้วยน่ารักที่สุดนะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราเจอกันถ้าไม่ตอนบ่ายก็ตอนเย็นเนาะครับ โอเค สวัสดีครับ